Sweet Heritage ปลูกชีวิตขนมไทยโบราณสู่ซอฟต์พาวเวอร์ท้องถิ่นสุพรรณบุรีบ้านฉัน สวัสดีค่ะ ชิดชนกกังแฮหรือพี่นกค่ะ วันนี้นะคะพี่นกจะพาทุกท่านไปเรียนรู้และริมรสความอร่อยของขนมไทยโบราณของชาวอำเภออู่ทองกันค่ะ อำเภออู่ทองเป็นหนึ่งในสิบอำเภอของจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ที่ยังคงมีวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าน่าเรียนรู้มากมาย แล้วก็เป็นศูนย์รวมของชาติพันธุ์ทั้ง ห้า ชาติพันธุ์ ทั้งไทยพื้นถิ่น ไทยจีน ลาวข้าง ไทยทรงดำ และลาวเวียง และวันนี้เราจะไปเรียนรู้ขนมไทยโบราณของชาวลาวเวียงกันค่ะ ที่ไม่ได้มีแค่รสชาติที่อร่อย และยังคงมีความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ และสะท้อนถึงวิถีการดำรงชีวิตของชุมชนชาวลาวเวียงค่ะ
สวัสดีค่ะ สาวิตรีปทุมสูตร ครูศูนย์การเรียนรู้ สกรระดับอำเภออู่ทอง ตำบลดอนคาประชากรส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ลาวเวียง ที่มีมรดกทางวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่น่าสนใจมากมาย และหนึ่งในภารกิจของสกรก็คือ การอนุรักษ์ขนมไทยโบราณที่เสี่ยงจะสูญหายให้ยังคงอยู่ต่อไป วันนี้ครูจะพาทุกท่านมาพบกับหนึ่งในมรดกที่ยังคงอยู่ นั่นก็คือขนมก้นกระทะที่มีผู้สืบทอดความอร่อยนี้มามากกว่า ยี่สิบ ปี จากคุณป้าวลัยพรบุญศรีสุด หรือที่เราเรียกกันว่าป้าม่วยค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้า ขออนุญาตเรียกว่าคุณป้าม่วยนะคะค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาขอความรู้ว่าความเป็นมาของขนมก้นกระทะเนี่ยค่ะ มีความเป็นมาและมีความสำคัญอย่างไรค่ะ
ค่ะ ป้ามวยก็ได้สืบทอดมาจากคุณย่าอำคาหงส์เวียงจันทน์แต่ก่อนนี่ขนมมีบ่หลายเวลาพ่อป้ามวยไปเฮ็ดนากับพวกอาอาย่าก็จะเตรียมเฮ็ดขนม ขนมก้นกระทะไว้รอพ่อกับอา ก็เลยว่าเอาข้าวมาแช่ เอาข้าวสารมาแช่แล้วก็เวลานั้นก็เอาข้าวสุกผสมแล้วก็เอาไปโม่ โม่แล้วก็เอามาเฮ็ดบ่ได้ใส่ไอ้บักพร้าวบ่ได้ใส่กะทิ แต่ก่อนเนี่ย
อืม
ให้ป้ามวยสืบทอดมาป้ามวยก็เลยมาเอาเนื้อบักพร้าวน้ำหอมใส่เพิ่มเข้าไปแล้วก็ใส่กะทิ
ค่ะ
เออก็เอามาประยุกต์เป็น ขนมโบราณไว้ อยากให้สืบทอดต่อไปเรื่อยๆบ่อยากมันสูญหายไป
อืมค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้คือว่า ป้ามวยนี่จะออกงานแบบบางบ้านก็งานมงคลสมรสงานบวชเอาไปเฮ็ดเป็นขนมเบรกคันงานขาวดำก็มีค่ะ
จากที่ได้ฟังป้ามวยนะคะ เล่าถึงความเป็นมาของขนมก้นกระทะแล้วนะคะ ทางสกลระดับอำเภออู่ทองของเรานะคะ จึงต้องการที่จะอนุรักษ์ขนมไทยโบราณชนิดนี้ เพื่อที่จะไว้สืบทอดต่อให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะพร้อมไปเรียนรู้การทำขนมก้นกระทะกัน เริ่มกันเลยนะคะ
ค่ะ
วัตถุดิบที่ใช้ในการที่จะผสมแป้งสำหรับทำขนมก้นกระทะมีอะไรบ้างคะ
ก็มีเกลือ มีเนื้อมะพร้าวน้ำหอม มีน้ำมะพร้าว มีกะทิ แล้วก็มีแป้งข้าวเจ้าค่ะ มาเริ่มต้นการนวดแป้งเลยจ้ะ เทแป้งข้าวเจ้าใส่กะละมังแล้วก็ตามด้วยกะทิค่ะ
ต้องค่อยๆใส่ใช่ไหมคะ
ค่ะ พอใส่ก่อน ข้าวใส่หมด ใส่กะทิแล้วก็ตามด้วยน้ำมะพร้าวค่ะ
ตามด้วยเนื้อมะพร้าวนะคะ
จ้า เกลือนิดหน่อย
ใช้ประมาณปลายหยิบมือใช่ไหมคะ
จ้าจ้า พอแล้ว มองเอิงเหมือนง่ายแต่ว่าบ่บ่ง่ายเดี๋ยวนี้ขั้นตอนเอาน้ำมันทากระทะนิดหน่อย เพื่อบ่ให้มันติด ต้องให้ไฟ พอดีไฟแห้งหลายเวลาเราเทแป้งลงไปแป้งมันก็จะไปอยู่ตัวเลยมันก็จะบ่กิ้ง
อืมค่ะ
เบิ่งว่าง่ายๆแต่ว่าก็บ่แม่นง่าย <laughs> ถ้าไฟแห้งก็บ่ได้ ค่ะต้องให้ใส่ไฟพอดีค่ะ
อันนี้ก็คือ
ใกล้ละ
เอียงให้ความร้อนโดนตรงส่วนที่ยังไม่เหลืองใช่ไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวนิดหน่อยก็เข้าได้แล้ว
ค่ะ
ครูแอลองทำเบิ่ง
เรามาชิมรสชาติของขนมก้นกระทะกันเลยนะคะ
แค่ได้กลิ่นก็หอมแล้วค่ะ เดี๋ยวขอลองชิมสักนิดหนึ่งนะคะ รสชาติมีความหวานนะคะ หอม แป้งมีความกรอบนอกนุ่มในค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ นี่คือรสชาติที่สกลระดับอำเภออู่ทองนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองค่ะ และอยากให้คงอยู่ตลอดไปค่ะ
ขนมก้นกระทะไม่ใช่เพียงแค่ขนม แต่คือมรดกภูมิปัญญาของชาวลาวเวียงบ้านดอนคา สกลระดับอำเภออู่ทอง จะทำหน้าที่สืบสานและส่งต่อองค์ความรู้นี้ให้คนรุ่นหลัง ได้สืบต่อไปผ่านโครงการ Sweet Heritage ขนมไทยโบราณ ซอฟต์พาวเวอร์ท้องถิ่นจะคงอยู่ by สกร
ต้องขอขอบพระคุณท่านดรเกศทิพย์สุภาวานิชอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ที่จุดประกายแนวคิดในการส่งเสริมสืบทอดวัฒนธรรมท้องถิ่น ให้คงอยู่สืบไป สกรสร้างคนฉลาดเรียนรู้ Sweet Heritage ตอนหน้า เราจะไปตามหามรดกขนมไทยโบราณที่ไหน ติดตามชมได้ที่เพจศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออู่ทองค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ